กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อย อยู่ครัวของแม่อ้วนเนาะ นอกจากว่าอยู่ข้างนอกลมมันรบกวนพี่น้องเลยก็ได้ไม่ได้ยินเสียงเนาะก็ได้ มาถ่ายย่องๆอยู่เพื่อนครัวแม่อ้วนเนาะโดยมื้อนี้ป้าจ่อยสิมาเฮ็ดของหวานพี่น้องเลย เมนูเนาะ ป้าจ่อยสิมาเฮ็ดอันข้าวโพดห่อกาบป้าจ่อยก็ได้เฮ็ดหลายปีแล้วพี่น้องเลย โดย ตั้งแต่อยู่กรุงเทพเนาะมื้อนี้ป้าจ่อยไปตลาดมาก็เลย ซื้อมาสี่ภาคพี่น้องเลย ที่มาเฮ็ดอันข้าวโพดห่อกาบเนาะ บ่ได้กินแต่ร้อนโดนนะพี่น้องเลย แม่อ้วนก็อยู่เพื่อนคือเก่าพี่น้องเลย บุกครัวเพิ่นคือเก่า เนาะ ประมาณนี้พี่น้องเลย เอาก็เอากาบเพิ่นเมียนห่อเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โอเค เนาะน้อง เดี๋ยวตัดอันนี้พี่น้อง จังแกะเอา แล้วก็จะเอากาบเพิ่นเมียนห่อเนาะ เอากาบเพิ่นเมียนห่อ เดี๋ยวเราก็จะกินใส่ขยะเนาะ เสียงอาจจะก้องก้องในเด้อพี่น้องเลย อยู่เพื่อนครัวของแม่อ้วนเนาะเพื่อนครัวสะพองเนี่ยพี่น้องเลย เพื่อนป้าจ่อยถ่ายไปเนาะอยู่หนังน้ำลมแห้งพี่น้องเลย สิปุ่นสิปิวเขาอัน อันนี้เบิดเนาะ น้องที่เพิ่นก็อยู่เพื่อนอยู่เนาะอยู่ใน เราก็สิแกะก่อนพี่น้องเลย เอากาบเพิ่นงามเนาะ บ่ได้เฮ็ดแต่มันโดนเลยพี่น้อง ตั้งแต่ป้าจ่อยอยู่โรงเรียนค่ะเนาะเฮ็ดเรื่อยอยู่ ตอนนั้น หยุดเฮาหยุด วันอาทิตย์สินะพี่น้องก็ มาเฮ็ดสินะ นี่ก็เลยป้าจ่อยขึ้นยากเนาะ ข้าวนี่ก็ป้าจ่อยปั้นเรียบร้อยแล้วข้าวเนาะกะทิกล่องนึงพี่น้องเลย เราก็สิค่อยแกะเอากาบมันก่อน เพราะว่ายามมันแตกยามมันแตกเนาะแตกแล้วมันสิห่อบ่ได้พี่น้องเลย ลมอู่อู่พี่น้องเลยลมเนาะ อยู่ข้างนอกลมแห้งพี่น้องเลย จ่อยเอามาสี่พักหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าลุงบุญเพิ่นกับบ่มักพี่น้องเลยของหวานเนาะ จ่อยก็สิเฮ็ดกินกับสะท้องน้องสายทิพย์ในพี่น้องเลย น้องจะทิพย์เช็คมึงกล้องให้ป้าหน่อยลูก เห็นป้าอยู่บ่ก็บ่รู้นะ <laughs> เห็นอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่
เอามาสบายดีบัดนึงแม่ลูกล่ะ
สบายดีเนาะ
เลยจะไปใส่นะ
โอ้ย
ได้ของน้ำค่ะ
ไปพูดได้ไหม
อ๋อ <laughs> ป้า ป้ามานั่งอยู่กันเพื่อนเพื่อนพี่น้องเพื่อนบ่กล้าเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำเพื่อนป้าเนาะ ปิดก่อนพี่น้องเลยตื้อหรอก หอมหอมหอมกาบนะคือหอมด้วยกาบนี่เนาะพี่น้องเลย จะได้เห็นแต่ว่าแซ่บหอมนะ โอเคพี่น้องเฮากะ แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ่อยกับสิหั่นกันพี่น้องเลยวันนี้ เปลี่ยนมาเป็นกล้องหน้าก่อนเนาะกล้องหลังบ่มั่นใจพี่น้องเลยบ่ฮู้ว่าสิเห็นหน้าเจ้าของหรือบ่เนาะ จ่อยกับสิหั่น บ่ได้มีอย่างไรเลยพี่น้องมีแต่กะทิกับน้ำตาลเนาะแล้วก็ข้าวโพดกับผสมข้าวเหนียว ปั่นแล้วนะ อยู่ข้างนอกเห็นบ่ไล่พี่น้องเลย ลม ป้าจ่อยตั้งขากล้องขากล้องจนชิลม กับขี้ฝุ่นปิวเนาะหยันแยะแน่ เล่นตลอดเพื่อนไม่อ้วนไปเห็นแล้ววันสิปวดให้เพื่อน บาสิเอาไม้เพิ่นเฮ็ดซอยแล้วเพิ่นไปครับน้อง ดินเพื่อนบิวตี้แหละเนาะ ดินเพื่อนน้องบิวตี้ ตอนปั่นเข่านี่สะท้องปั่นไห้เนาะ จ่อยเอาเมื่อตากผ้าก้อนหมาอย่างสิมาเฮ็ด จ่อยเมื่อตากผ้ามาไม่อ้วนไปดินเลย จ่อยเลยเฮ็ดคนเดียว ที่กับกระโพดกันยังอ่อนดีพี่น้อง อ่อนคักดีเนาะเนาะ เย้พี่น้องเอ้ย เอากระหั่นเสร็จเป็นเรียบร้อยเนาะออกมาเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย โดย จ่อยก็สิใส่น้ำตาลเนาะใส่กะทิหน่อย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาลพี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะ ก็ข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวที่ไปจ่อยปั่นแล้วเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย กะทิ ถ้าบ่อยากใส่กะทิก็ใส่อันมะพร้าวก็ได้พี่น้องเลย ขูดมะพร้าวใส่ก็ได้เนาะ ป้าจ่อยมีข้าวป้าจ่อยก็ได้ใส่กะทิ เรียบร้อยเนาะ คนคน แล้วเราก็เอาข้าวใส่พี่น้องเลย <laughs> ข้าวเราก็ปั่นเนี่ยนะเนาะ ก็ป้าจ่อยเฮ็ดนะป้าจ่อยใส่มะพร้าวพี่น้องเลย แต่นี่โบมีมะพร้าวใส่กะทิแทนเนาะ ก็ได้คือกันพี่น้องเลย หอมไหมพี่น้อง <laughs> หอมเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยมาชิมก่อนพี่น้อง หวานหวานหอมหอม โอเคบัดนี้เข้ากับสีห่อกันเลยพี่น้องเลย ประมาณนี้เนาะพี่น้องเลย ประมาณนี้เนาะ จะใช้ใหญ่โพดพี่น้อง เดี๋ยวไป โอเคพี่น้องชิลี่ห่อกลับป้าจ่อยกะ หนึ่งซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนั้นห่อป้าจ่อยกะบ่ได้ห่อให้เมืองเนาะพี่น้อง อาจจะปลวดตุดเตียดเนาะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ไอห้วนๆนะเนาะ นี่ตัวป้าจ่อยหนึ่งอะเนาะต้องรอให้มันเย็นก่อนพี่น้องเอ้ยจึงกินเนาะรอให้เพิ่นเย็นก่อน ป้าจ่อยเอามันมันม่วงใช่ไหมพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยชิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นเหนียวๆเนาะ <laughs> ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ว้าย เนาะพี่น้อง <laughs> ก็จะเป็นเหนียวๆวู้ว่าสิเห็นบ่เนาะแหลดช่องเนาะนี่พี่น้อง ป้าจ่อยเอามันมันม่วงโมเมนมันม่วงจากมันนี่ยังไงนะพี่น้องหัวเพิ่น หกในเลิกครัวกะเนี่ยพี่น้อง มันหัวใหญ่ๆเนาะ จ่อยหั่นใส่หัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ยหอม หอมหวานเนาะ จ่อยก็สิชิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย หวานหอม หอมกว่าที่กันเนาะ แต่ต้องรอให้เพิ่นเย็นก่อนพี่น้องเอ้ยจึงกินได้เนาะ นอกจากวันเหนียวสุดเกินพี่น้องเอ้ยนะ แซ่บได้พี่น้องหน้าตาแบบนี้กะบริตัวเลย <laughs> น้องจะ หลายจุพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยใส่เกลือน้ำ ออกหวานๆเค็มๆพี่น้องเอ้ย คักไอ้ดิน <laughs> อ่าห้วยห้วยเนาะ ลมพัดบูดบูดอยู่นะ แซ่บคักไอ้ดีพี่น้องเอ้ย เป็นเหนียวหอมหวาน หวานปันไดนะหวานแบบผู้ดีเนาะ หวานแบบกลมๆแบบว่า หวานเค็ม โอ้ยฮะ เมื่อไหร่พี่น้อง ป้าจ่อยเห็ดห่อใหญ่เนาะเป็ดออกมา <laughs> เนี่ย โอเคพี่น้องไอ้ป้าจ่อยกับสีถ่าให้เพื่อนเย็นก่อนแล้วก็สี แบ่งให้สาวทองจะน้องสาธิตอะไรพี่น้องเอ้ย โรยเนาะก็สีแบ่งไปให้เฒ่าแม่ป้าจ่อยน้ำพี่น้องเอ้ย โรยเนาะไปพากันซีมกันเมืองพี่น้องเอ้ย ซีมเนาะหน้าตาเพิ่น แซ่บพี่น้องเอ้ยตอนห่อนะป้าจ่อยบ่ได้ห่อให้เมืองเนาะพี่น้องนอกจากว่าเปื้อนปวดปวดเปียดเนาะ <laughs> แต่ว่าใบตองน้อยห่อไปสินะพี่น้องเพิ่นเป็ดออกสินะ มาเมืองตอนกินที่เดียวเลยพี่น้องเอ้ยจบเลยเนาะ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยหอมหวาน ไปจ่อยปิดกล้องกันสิโทรให้ น้องเช้ามาเอาไปชูทำแม่กินเนาะ หวานคักดีพี่น้องเอ้ย นี่ว่าป้าจ่อยสิออกไปให้เพื่อนบ่ ได้ออกไปจบทำแม่เลยเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย มันนั่นนี่ก็หอมหอมเนาะ จังมันอย่างป้าจ่อยกับบ่ฮู้นะพี่น้อง นี่กับหมู หมูเอามาให้ อันนี้เนาะ หมูอันหมูชาทองหมูแม่นหมูป้าจ่อยหรอ เพิ่นเอามาให้ ป้าจ่อยเพิ่นเห็นป้าจ่อยมากินมันเนาะประเภทมันเผือกที่ป้าจ่อยมากินพี่น้องเลยเพิ่นเลยเอามาให้ ป้าจ่อยสั่งซื้อน้ำเพิ่นแหละเพิ่นเลยเอามาให้เนาะ ป้าจ่อยเอามาใส่กันเข้ากันเข้ากันพี่น้องเลย เนาะ เห็ด เฮาเห็ดกินเองก็แซ่บแบบนี้พี่น้องเลยรสชาติแบบ จักสิบาจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะรสชาติแบบว่าไล่เลยหั่นนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันนะ สิห่อกาบป้าจ่อย ห่อกาบหรือว่าห่ออิหยังผู้มึงไงพี่น้องเหนียวปัน จะว่ารอเพิ่นเย็นนะแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นยังเหนียวอยู่เนาะ แซ่บดีอร่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าหวนหวนอยู่ พบกับร้อยอ่ะป้าจ่อยก็สิปรุงพี่น้องเลย ปรุงให้เพิ่นเย็นก่อน อึ๊บยอได้บ่นะอึ๊บ นะ ครัวป้าจ่อยก็สิหกคือเก่าพี่น้องเลย เดี๋ยวบ่ไรเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยสิอันบ้านกล้องมันก่อนพี่น้อง ในการสิปรุงเพิ่นเนาะ เอาก็ลอยเพิ่นเย็นบ่เฮิงเนาะพี่น้องเลย เราจะว่าไปตองน้อยก็ห่อก็สิเป็ดแบบนี้พี่น้องเลย เนาะ ตัวใดบ่เป็ดก็งามอยู่พี่น้องเลยเนาะเนาะ ตัวใดบ่เป็ดก็ งามอยู่พี่น้องเลย แซ่บเนาะ <laughs> กระโพดสี่พักหนึ่งพี่น้องเลยป้าจ่อยใส่มันแล้วก็ใส่ข้าวเนาะปั้นข้าวเหนียวใส่พี่น้องเลยถ้าผู้ใดบ่อยากปั้นข้าวเหนียวใส่บ่อยากตำใส่ก็ ใส่แป้งก็ได้พี่น้องเลยใส่แป้งอัน ข้าวเจ้าผสมกับอันแป้งเอ้ยแป้งข้าวเหนียวผสมกับข้าวเจ้าก็ได้พี่น้องเลยเพื่อบ่ให้เพิ่นแดวแบบนี้เนาะป้าจ่อยเฮ็ดก็อยากเดวๆแต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเลยแต่ว่าอากาศเย็นเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นก็แข็งกล้ามโตเพิ่นก็สิเป็นแข็งแบบสิสิ สิบ่เหนียวแบบนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าป้าจ่อยเคยเฮ็ดอยู่เนาะ โดย โอเคพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยกะ สิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอานี่แบ่งไปให้เฒ่าแม่ก่อนเนาะแบ่งไปให้เฒ่าแม่ชิมมันก่อนป้าจ่อยบ่ได้เฮ็ดหลายปีเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮากันเนาะบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่นนๆพี่น้องเอ้ย แต่บ่เรื่องเฮ็ดกะตั้งแต่ป้าจ่อยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ เฮ็ดกินเรื่อยอยู่เวลาเฮาหยุดงานนะพี่น้องก็พากันเฮ็ดกินเนาะก็มีแต่หมู่คนลาวสิก็พากันเฮ็ดเข้ากันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โอเคป้าจ่อยก็มาเฮ็ด กินชมใจอยากพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยสิแบ่งไปให้เขาแม่ก่อนเนาะ โอเค พี่น้องเอ้ย ผู้แหลดซองเนาะพี่น้องโอเคกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง